สวัสดีครับมาพบกับผมเม้งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานตัวนี้ครับ Ultrasonic นะครับ ตัววัดระยะทางนะครับ เบอร์ hc-sr04 นะครับ นะฮะ ซึ่งตัวนี้ สามารถวัดระยะทางได้ตั้งแต่2เซนติเมตรนะครับถึง4เมตรนะครับ ใช้ไฟเลี้ยงก็คือ5โวลต์นะครับ มีขาใช้งานทั้งหมด นะครับ4ขานะครับ ก็คือ มีขา VCC นะครับ ground นะครับ Echo แล้วก็ Trig นะครับ นะฮะก็จะใช้งานง่ายนะครับมีแค่4ขา ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปต่อการใช้งานแล้วก็ลงโค้ดกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออธิบายทฤษฎีมันนิดนึงนะครับเพื่อที่ เราไปดูโค้ดแล้วจะได้เข้าใจนะครับ เริ่มกันเลย นะครับ อย่างที่ทราบอยู่แล้วว่ามีสองตัวนี้มันคืออะไรนะครับ มันคือตัวหนึ่งเอาไว้ยิงนะครับยิงคลื่นออกไปนะครับคลื่นความถี่เสียงออกไป แล้วก็อีกตัวอีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งเอาไว้รับ คลื่นความถี่เสียงเดี๋ยวผมจะวาดเป็นรูปแล้วกัน สมมุติ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัว Ultrasonic นะครับ วาดไม่สวยนะ Ultrasonic นะครับ สมมติวัตถุอยู่ตรงนี้1ตัวนะครับ หลักการของมันก็คือ จะยิง ความถี่เสียงออกมากระทบวัตถุนะครับ แล้วก็ เด้งกลับมานะครับ ได้เวลาเท่าไหร่เราก็จะไปคำนวณระยะทางได้ โดยที่จะมีขา trig นะครับจะมีตัว trig ก็คือ นี่ครับ T R I G นะครับ trig นี่ก็คือสัญญาณที่จะยิงออกไป นะครับยิงออกไป เป็นเวลา 10 millisec นะครับยิงออกไปแล้วก็ตัวนี้ก็คือ echo นะครับที่เอาไว้รับ แล้วก็จะคำนวณว่าระยะทางที่รับเวลาที่มาตกที่ echo นี่เป็นเวลากี่ วินาทีหรืออะไรก็ว่าไปนะครับผมจะวาดเป็นรูปคลื่นให้ดูนะครับ ก็คือขา trig เนี่ย ช่วงขอบขาขึ้นนะครับคือตรงนี้นี่ นะครับ คือตรงนี้ มีค่า 10 millisec นะครับต่อ1ลูก10 microsec นะครับขอโทษนะ10 microsec ต่อ1ลูกนะครับ แล้วก็จะมีขา echo นะ echo Echo ก็จะเป็นแบบ รับ ยิงออกไปนะครับ Echo จะ เป็น high ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ก็จะบอกว่า เป็นช่วงเวลากี่วิแล้วเราก็สามารถเอาไปคำนวณเป็นระยะทางได้ ซึ่ง สิ่งหนึ่งที่เรารู้อยู่แล้วแหละก็คือ ความเร็วของเสียงนะครับความเร็วของเสียงมีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับเท่านี้ครับ v นะครับ v ให้แทนความเร็วเสียงนะครับ v เท่ากับ340 เมตรนะครับต่อวินาทีนะครับ ถ้าเราแปลงให้มันเป็น เซนติเมตรมันจะได้เท่ากับ 0.034 เซนติเมตรต่อไมโครเซก นะครับ จะได้เท่านี้ แล้วเราจะไปหาระยะทางได้ยังไง ระยะทางนะครับ ตามสูตรฟิสิกส์เลย ระยะทางคืออะไรครับ ก่อนอื่นเรารู้สูตร t เนาะ t นะครับ t ก็คือ time นะครับ time เท่ากับ ระยะทางนะครับ distance ส่วนด้วย เวลาส่วนด้วยความเร็วนะครับ เวลาเท่ากับระยะทางหารความเร็ว นะครับ ถ้าเราอยากหาแค่ระยะทางล่ะเดี๋ยวผมจะแปลงให้มันเป็น ตัวย่อก่อนนะ ก็คือ t เท่ากับ s ส่วนด้วย v นะครับถ้าเราอยากหา s ล่ะ ก็ย้ายข้างสมการเฉยๆใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากหา s ก็จะเท่ากับ t คูณด้วย v ซึ่ง v เท่ากับอะไรครับ v เท่ากับ340 เมตรต่อวินาทีหรือ 0.034 เซนติเมตรต่อมิลลิเซก แต่ในที่นี้เราอยากหาเป็นเซนติเมตร เราจึงต้อง เปลี่ยน v ให้เป็นเซนติเมตรก็คือนี่ครับ s เท่ากับ t คูณอยู่กับ 0.034 แบบนี้นะครับ นี่คูณ แต่ว่า s เนี่ยระยะทางมันจะได้เป็นระยะทางไปและกลับ เราอยากได้ครึ่งเดียวทำไงครับ ง่ายๆครับก็คือหาร2นั่นเอง เอามาหาร2นะครับ อันนี้ก็คือสูตรที่เราจะไปใช้ในโค้ดนะครับในโปรแกรมของเรา นะครับในโปรแกรมของเรานะครับก็ เอาสูตรนี้ไปใช้นั่นเอง ครับ ในส่วนของทฤษฎีก็มีเท่านี้นะครับ โอเคครับหลังจากทฤษฎีเสร็จไปแล้วเราก็จะมาต่อวงจรนะครับ ต่อวงจรก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับแล้วก็ต่อตามรูปเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อย่าต่อตามผมก็ได้นะครับก็ตามนี้ เสียบไว้ประมาณตรงกลางนะครับ มันสามารถดูได้ทั้งสองข้างนะครับ ดูข้างหน้าก็ได้หรือข้างหลังก็ได้ นะ ข้างหลังก็จะมีบอกว่าขาก้าวขาอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ผมจะต่อด้านหลังแล้วก็ต่อใส่ Arduino นะ แล้วต่อไฟบวกเลยครับ VCC นะครับ VCC คือทางขวาสุดนะ ต่อใส่กับไฟ 5 โวลต์บน Arduino นะครับ ไฟ 5 โวลต์จะเขียนว่า 5V นะครับ ตัวต่อมานะครับ9ก็คือด้านซ้าย ซ้ายสุด จะเขียนว่า GND ครับ กาวแล้วก็ต่อกาวบน Arduino เหมือนกัน นะครับ ต่อมาขา trig นะ ขา trig นี่ให้ต่อที่ ขา trig ต่อที่ขา9นะครับ ขา trig ต่อที่ขา9สุดท้ายก็คือขา Echo Echo ต่อที่ขา 10นะครับ แค่นี้ก็วงจรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งไว้ เตรียมการวัดนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของโปรแกรมนะครับ เรามาดู ในส่วนของโปรแกรมเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของโปรแกรมเลยนะครับ ส่วนโปรแกรมก็ นี่ครับ ส่วนแรกก็คือ ตั้งชื่อตัวแปรแล้วก็กำหนดขาให้มันครับ เราเสียบ trig pin ที่ขา 9 ใช่ไหมครับ แล้วก็กำหนด ชื่อตัวแปร trig pin 9 นะครับ แล้วก็ echo pin ขา 10 นะครับ duration ก็คือเวลา นะครับ distance ก็คือระยะทางนะครับ pin mode ก็คือนะครับ trig pin เหมือนในทฤษฎีตอนแรกครับ trig pin เรากำหนดให้มันเป็น output คืออะไร output ก็คือตัวที่ยิงไปกระทบ กับวัตถุสมมติตัวนี้เป็นวัตถุ ยิงไปกระทบกับวัตถุ แล้วก็สะท้อนออกมาที่ echo ใช่ไหมครับ echo ก็จะเป็น input นะครับ ฉะนั้นก็ตามนั้นเลย มี output นะครับ มี input แล้วก็ set serial begin 9600 ก็คือ เราจะเสียบสายเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ ดูค่าผ่านมอนิเตอร์serial monitor ในคอมพิวเตอร์นี่นะครับ แล้วก็ใน loop ก็จะมี trig pin low ก็คือเรากำหนดให้ trig pin เนี่ย ตอนแรกเลยให้ส่งเป็น low ไปก่อน ก็คือยังไม่มีการยิง ยิงสัญญาณออกไปนะครับ เป็นเวลา 2 microsec นะครับ แล้วก็สั่งให้มันเป็น high นะครับเนี่ย digitalWrite trig pin high นะครับ 10 microsec เหมือนทฤษฎีของเรานะครับ แล้วก็สั่งให้มันเป็น low นะครับ ส่วนตัวนี้ echo pin ก็คือ input นะ pulseIn ก็คือสัญญาณที่มันยิงเข้ามาที่ echo ครับ นะฮะที่เป็น high รับได้ ได้เวลาเท่าไหร่มาเก็บในนี้ครับ duration นะครับ แล้วก็มาเข้าสูตรเลย ระยะทางเท่ากับ เวลานะครับ เวลาคูณด้วย ความเร็วนะครับ หาร 2 ก็คือมันยิงไปแล้วก็สะท้อนกลับใช่ไหมครับเราก็มาหาร 2 เพราะว่าเราต้องการเวลาแค่ครึ่งเดียว เวลาแค่ไปหรือกลับนะครับแล้วก็ปริ้นออกทางหน้าจอ นะครับ delay 500 millisec ก็คือ delay 5 วิเอ้ยไม่ใช่ delay 0.5 วินะครับ ทีนี้ก็มาลอง burn โปรแกรมเลยนะครับ จะต่อเข้ากับ Arduino เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ทำการ burn โปรแกรม ตัวที่มาเลือกบอร์ดก่อนนะครับ บอร์ดของผมเป็น Arduino UNO นะครับ ก็เลือก Arduino UNO นะครับ พอร์ต COM 11 นะครับ โอเค หรือของเพื่อนๆเป็นตัวไหนก็เลือกตัวนั้นเลยนะครับ แล้วก็คลิกอัปโหลดโปรแกรม รอจนขึ้น done uploading อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูผลลัพธ์ที่ได้กัน ก็คือกดตัวนี้นะครับ Serial Monitor ค่าที่มันอ่านได้นะครับตอนนี้ โอเค มันอาจจะช้าเกินไปนะครับ เรากำหนด delay ใหม่ ให้เป็น 100 แล้วกันนะครับ แล้วก็ burn ใหม่ กดดูใหม่อีกครั้งครับ เราลองวัดค่ากันเลยดีกว่า นะที่ระยะ 10 เซนนะครับ โอเค ถือว่า ไม่เร็วนะครับ อ่านได้ 12ครับ ก็คือบวกลบความผิดพลาดนิดหน่อย นะ อาจจะที่ผมตั้งไม่ตรงด้วยแหละ ตรงระยะตรงนี้นะ โอเค ต่อไปตั้งไว้ที่ระยะ 15 นะครับ 15 เซน อันนี้เป๊ะเลยนะอ่านได้ 15 นะครับ ต่อไปก็ตั้งที่ระยะ 20 เซน 20 เซน ได้ 19 ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นโค้ดการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เรา สังเกตได้ว่ามันจะมีค่าที่ออกมาแปลกๆ เราก็สามารถที่จะ ไปดักในโค้ดได้นะครับว่า ให้เราอ่านตั้งแต่ระยะ 2 เซนติเมตรถึง 4 เมตรเท่านั้น ถ้าเกินนั้นก็คือค่าที่มันผิดพลาดไปนะครับ เราจะไม่เอามาใช้งาน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากอย่าลืมติดตามครับ กด Subscribe กดไลค์แล้วก็เข้าไป พูดคุยกันได้ในแฟนเพจโปรแกรมเมอร์มือใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ